คุณพิพัฒน์จังหวัดพิจิตรค่ะจัดงานวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี 2567 ค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2567 ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายอดิเทพกมลเวชพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีวางพุ่มดอกไม้ และถวายราชสดุดี เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร
ทั้งนี้ครับคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เป็นวันสำคัญของชาติที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจทำนุบำรุงบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจ ศิลปะวัฒนธรรมการศึกษา ทรงกำกับราชการกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติ กรมพระตำรวจว่าความฎีกา ทรงพระราชทานทรัพย์สินส่วนที่สำคัญที่สุดแก่ประเทศไทย คือส่วนที่พระราชทานไว้แก่แผ่นดิน ซึ่งเก็บรักษาไว้ในถุงแดงจำนวนหลายหมื่นชั่ง ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ทรงนำมาเป็นค่าชดใช้แลกเปลี่ยนอธิปไตยของชาติ ในกรณีพิพาทดินแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส รศ. 112 และทำให้ชาติไทยทำรงความเป็นเอกราชสืบมาจนถึงปัจจุบันครับ